สวัสดีจ้าแฟนเจ๊ดำทุกคนนะจ๊ะ เจอกันเป็นประจำทุกเช้านะ9โมงตรงมั่งไม่ตรงมั่งกับเรื่องเล่าเซ้าซี้จะมาเซ้าซี้จู้จี้จุกจิกกับพวกแกนะผลฟุตบอลที่น่าสนใจไม่แล้วก็เล่าข่าวในสไตล์เจ๊ดำแบบนี้นะจ๊ะ ก็อย่าลืมนะ กดไลค์กดแชร์ติดตามไว้ทุกแพลตฟอร์มด้านหน้า ตรงนี้เป็นกำลังใจให้เจ๊ดำและทีมงานด้วยกันแล้วกันนะอย่าหอยหลอดนะ เอ้าเสาร์อาทิตย์พักผ่อนกันไปวันนี้วันจันทร์ก็ยังเป็นวันหยุด long weekend อยู่นั่นเองนะจ๊ะใครที่เที่ยวพักผ่อนอยู่ก็ขอให้มีความสุขมากๆกันแล้วกันเนาะแล้วก็ใครที่เดินทางก็อย่าลืมนะ เมาไม่ขับนะจ๊ะเจ๊ดำเป็นห่วงมากๆเลยนะพวกแกทุกคนนะ ทีนี้เราไปดูผลฟุตบอลที่น่าสนใจไม่กับเมื่อคืนนี้กันเลยกันแล้วกันนะจ๊ะ ไปเริ่มมันที่พรีเมียร์ลีกของเลโซวิดีโอคอลเลโซโทนะจ๊ะเมื่อคืนนะบันตูนะจ๊ะก็เสมอกับมานอนยาเน่ไป 3-3 ต่อกันที่พรีเมียร์ลีกของมองโกแพลมองโกเลียนะจ๊ะเมื่อคืนนะทางด้านของคันการิสก็เปิดบ้านแพ้เออร์กิมไปยับเยิน 0-4 ไปดูกันที่บอลถ้วยของห้องเช่า ฮ่องกงนะจ๊ะเมื่อคืนนะฮ่องกง FC ก็แพ้นอร์ทดิสทริกไป 1-3 ปิดท้ายกันที่ยูฟ่าเนชั่นส์ลีกนะจ๊ะ ทิ้งท้ายในช่วงฟีฟ่าเดย์ตรงนี้ของทีมชาติอังกฤษนะ ก็บุกไปเอาชนะฟินแลนด์ได้สบายๆ 3-1 โดยอังกฤษได้ประตูจากแจ็คเดอะดรังเกอร์กิลิชนะจ๊ะขี้เมาที่เตะบอลได้นิดหน่อยนะเทรนต์อเล็กซานเดอร์เกมรุกปุบปรับเกมรับไม่เอาวิศวะชัยพันธ์อาโนฟรีคิกโคตรสวยว่าแก และนาที 84 เป็นเดคแคลนน้องข้าวไรซ์ยิงให้ทีมนำห่าง 3-0 ก่อนจะมาโดนอัตตูฮอสโคเนนเนี่ยนะตีไข่แตกนาที 87 ไล่ไม่ทันจากฟินแลนด์ 1 อังกฤษ 3 อันนั้นก็คือผลฟุตบอลที่น่าสนใจไม่กับเมื่อคืนนะจ๊ะทีนี้ไปดูข่าวคราวทางการฟุตบอลกันบ้างก็แล้วกันนะพวกแกนะไปเริ่มมาที่โปรแกรมการแข่งขันที่มันอัดแน่นโอ้โหเดี๋ยวเติมถ้วยนี้เติมทัวร์นาเมนต์นั้นเข้ามาในแต่ละลีกของยุโรปในฤดูกาลนี้เขาบอกว่าหนักเหลือเกินผู้เล่นชื่อดังหลายต่อหลายคนมีอาการบาดเจ็บรบกวนไปเรียบร้อยบางคนพักที 8 เดือน 9 เดือน ปิดฤดูกาลกันไปก็เยอะแยะอย่างยกตัวอย่างโรตรีอย่างนี้ดานี่กาบาคาวเองก็เป็นเหมือนกันมาร์คอังเดแทสเตเกนหลายต่อหลายคนที่มีอาการบาดเจ็บรบกวนเป็นเพราะเกมการแข่งขันที่มันมากไปหรือเปล่าอันนี้หลายคนก็มองกันคนละแบบคนละด้านอะไรอย่างนี้นะล่าสุดเดอะมิเรอร์สื่ออังกฤษเขารายงานอันนี้ก็บอกว่าฟังหูไว้2หูนะแกนะเขาว่ากันว่ายูโรเปียนลีกหรือว่าสหภาพนักกีฬาอาชีพต่างๆภายในยุโรปเนี่ยนะจะยื่นร้องเรียนฟีฟ่าพวกแกอ้าวฟีฟ่ามึงจะโดนบ้างแล้วนะต่อคณะกรรมาธิการยุโรปในวันนี้นะเขาบอกว่าจากการใช้อำนาจเนี่ยนะเพื่อจะเพิ่มเกมการแข่งขันลงไปในโปรแกรมในฤดูกาลนี้ซะอย่างนั้นนั่นเองนะซึ่งอธิบายแบบนี้พวกแกยูโรเปียนลีกเนี่ยนะเป็นตัวแทนให้กับลีกระดับประเทศระดับอาชีพของสโมสรที่อยู่ในยุโรปทั้งหมดเนี่ย39 ประเทศด้วยกันนะเขาบอกว่ามีทีมที่อยู่ในสังกัดเนี่ยประมาณเกิน 1,000 ทีมแล้วก็มี 33 ประเทศของยุโรปเนี่ยเขาลงความเห็นกันแล้วว่าเฮ้ยฟีฟ่าแม่งยัดโปรแกรมการแข่งขันเข้ามาเนี่ยมั่วซั่วตัวเหล็กไปหมดเลยเนี่ยทำให้ตอนนี้การแข่งขันทั้งในประเทศนอกประเทศระดับทวีปของยุโรปเนี่ยเละเทะตุ้มเป๊ะสมเลตุ้มปุยไปหมดเลยนะนี่ยังไม่พอนะเรื่องของการปรับรูปแบบการแข่งขันในศึกชิงแชมป์สโมสรโลกด้วยปรับมาเป็น 32 ทีมทุกๆ 4 ปีเขาบอกโอเคเรื่องนี้เข้าใจได้เพราะมันมาทุก 4 ปีอย่างนั้นอย่างนี้ว่าไปนะแต่เขาบอกว่าฟีฟ่าช่วงหลังเนี่ยเอื้อประโยชน์ให้กับการทำธุรกิจ มากเกินไปพูดง่ายๆภาษาบ้านเราคือเห็นแก่เงินนั่นเองนะจ๊ะโดยไม่ได้มองถึงสวัสดิภาพสภาพร่างกายของนักเตะความฟิตความพร้อมรวมไปถึงอาการบาดเจ็บที่จะเกิดขึ้นตามมานั่นเองเขาบอกว่าที่มันยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะก็คือหลายต่อหลายทีมเนี่ยนะเริ่มจะส่งคำขอนะไปยังลีกประเทศของตัวเองว่าเฮ้ยขอเลื่อนการเปิดฤดูกาลซีซั่นหน้าออกไปหน่อยได้ไหมขยับไปสัก 2 อาทิตย์หรือ 1 เดือนจากปกติสมมุตินะอังกฤษเปิดช่วงสัปดาห์แรกของสิงหาคมเป็น Community Shield ถูกไหมสัปดาห์ 2 จะเป็นพรีเมียร์ลีกเนี่ยล่าสุดแมนซิตี้ขอไปยังพรีเมียร์ลีกว่าเฮ้ยขอเลื่อนการเปิดฤดูกาลไปเป็นช่วงสิ้นเดือนสิงหาคมหรือต้นเดือนกันยายนได้หรือเปล่าอะไรแบบนี้นะโดยพรีเมียร์ลีกก็มองว่าเฮ้ยสิ่งเนี้ยมันไม่เกี่ยวกับพรีเมียร์ลีกเพราะอะไรรู้ไหมก็กูมี 20 ทีมมา 30 ปีแล้วอะมีมาตลอดเลยเกือบ 30 ปีที่ผ่านมาตั้งแต่ rebrand ยุคแรกมี 22 ทีมถูกไหมขยับลดเหลือ 20 แล้วก็ยาวมาถึงปัจจุบันนี้เพราะนั้นเนี่ยไอเกมพวกนี้นักเตะเขารับรู้อยู่แล้วมันมาเพิ่มจากยูฟ่าอะไรแบบนี้นั่นเองทีนี้ฟีฟ่าก็เลยตอบโต้บอกเฮ้ยกูปรึกษาพวกมึงแล้วนี่ตอนที่กูจะเพิ่มเกมเพิ่มทัวร์นาเมนต์ด้วยนั่นกูปรึกษาแล้วแต่ฟังหรือเปล่านี่อีกเรื่องนึงกูก็ยัดเข้าไปเลยนะกับรูปแบบการแข่งขันที่กูคิดไว้แล้วว่ามันจะดีมันจะได้เงินแล้วลงตัวตามปฏิทินในแต่ละฤดูกาลหลังจากนี้นั่นเองนะก็กลายเป็นว่าตอนนี้ไม่ใช่แค่ยูโรเปียนลีกนะที่จะฟ้องฟีฟ่าหนึ่งสถาบันอย่างฟิฟโปรเนี่ยที่เป็นคนดูแลนักกีฬาอาชีพนักบอลอาชีพเนี่ยก็ออกมาบอกเช่นเดียวกันบอกว่านักเตะเนี่ยแจ้งมายังฟิฟโปรแล้วเฮ้ยมึงเตะอะไรขนาดนี้เยอะเกินไปโรดรีเนี่ยเขาบอกว่าก่อนที่จะเจ็บเนี่ยนะแจ้งไปถึงฟิฟโปรบอกเฮ้ยเดี๋ยวเขาจะไปลงชื่อนักฟุตบอลระดับอาชีพ top ๆเนี่ยนะและจะ strike ที่คือหยุดลงเล่นเป็นเรื่องเป็นราวแบบนั้นเลย ก็ตีกันให้มันยับเยินไปเลยช่วงนี้ทีนี้เนี่ยกลายเป็นว่าอเล็กซานเดอร์เชเฟรินประธานของยูฟ่าเนี่ยก็ยอมรับนะว่าโอเคละไอการแข่งขันตรงเนี้ยมันมาถึงจุดที่มันจะแบบใกล้จะแบบฝีใกล้จะแตกแล้วคนเริ่มบ่นนักเตะเริ่มเจ็บอะไรนู่นนั่นเนี่ยนะแต่เจ้าตัวก็บอกว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยนะนักฟุตบอลอาชีพเนี่ยก็ชอบการลงสนามนักเตะที่ไม่ได้รับโอกาสพวกตัวสำรองพวกเยาวชนยิ่งมีเกมการแข่งขันมากขึ้นก็ยิ่งทำให้พวกเขามีโอกาสลงสนามแทนที่ตัวจริงมากขึ้นนั่นเองนะอ้าวทีนี้ไม่รู้แหละมั่วซั่วกันไปหมดตอนนี้ไอ้นั่นฟ้องไอ้นี่ไอ้นี่ฟ้องไอ้นั่นรับเรื่องไอ้นี่ไม่รับเรื่องอะไรก็ไม่รู้ไว้จะตามเซาซีให้ฟังเรื่อยๆกับเรื่องนี้ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยนะทางกรรมาธิการยุโรปเนี่ยเขาจะรับเรื่องนี้และจะตัดสินใจเรื่องนี้ออกมายังไงนะส่วนตัวจะได้มองว่ามันก็ส่งผลจริงๆสำหรับนักเตะและกลายเป็นว่าทัวร์นาเมนต์หรือว่าลีกในแต่ละลีกแต่ละประเทศเนี่ยมันกลายเป็นลดความขลังลงไปเพราะอะไรมึงเตะกันเยอะเกินอ่ะเอาง่ายๆยกตัวอย่างนะอย่างชิงแชมป์สโมสรโลกเนี่ยจากที่แต่ก่อนง่ายๆเลยนะแชมป์จากคอนเมโบเจอแชมป์จากยุโรปเตะกันจบอ่ะช่วงหลังเพิ่มมาหน่อยมีแชมป์เอเชียแชมป์แอฟริกาไปแจมนิดๆหน่อยๆกลายเป็นว่าจะมาจัดเป็น 32 ทีมซะอย่างนั้นอันนี้เกินเหตุได้ว่ามันแบบเห็นแก่เงินจัดๆเลยนี่ชัดเจนนะนี่ยังไม่รวมพวกฟุตบอลโลกที่เพิ่มทีมมาตลอดสังเกตไหม24 32นี่คราวหน้า 48 ทีมแล้วมันก็เพิ่มเกมการแข่งขันมากขึ้นไปและทำให้ความศักดิ์สิทธิ์หรือความขลังของแต่ละทัวร์นาเมนต์มันหายไปอันนี้ส่วนตัวจะนำมองแบบนี้อ่ะพวกแกว่าไงคอมเมนต์บอกกันหน่อยเซ ทีนี้ไปดูกันที่กุนซือทีมชาติอังกฤษรักษาการรายนี้แบบชั่วคราวไม่ค้างคืนไม่มีผ้าห่มมีน้ำไม่สองขวดเอ๊ะป้าเรื่องนั้นมันม่านลู่ที่จันกุ๊กชอบไปนอนแล้วนะนั่นคือลีคาสลีย์นะจ๊ะรายงานจากเดอะเทเลกราฟเนี่ยเขาบอกว่าลีคาสลีย์เองยืนยันบอกกับ FA หรือสมาคมฟุตบอลอังกฤษไปเรียบร้อยว่ากูไม่อยากเป็นโค้ชทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่กูเครียดกูกดดันดูที่ได้ผมกูร่วงหมดแล้ว มันร่วงก่อนมาแล้วนั่นเองนะโดยคาสลีย์เนี่ยก่อนนั้นเนี่ยเป็นโค้ชชุด U21 หรือทีมเยาวชนของอังกฤษแล้วก็ทำผลงานได้ดีสุดท้ายพอเกรซเซาเกตพี่ประตูใต้อำลาตำแหน่งไป FA ยังสรรหาคนมาแทนไม่ได้ก็เลยดึงคาสลีย์ที่เป็นลูกจ้างของตัวเองเนี่ยขยับมารักษาการตรงนี้โดยจะทำงานไปจนถึงฟีฟ่าเดย์ครั้งต่อไปในเดือนพฤศจิกายนนั่นเองนะโดยคาสลีย์เนี่ยเขาบอกว่าแอบบ่นให้เพื่อนๆฟังให้เพื่อนๆใน FA หรืออะไรเงี้ยและข่าวมันเล็ดลอดออกมาซึ่งเทเลกราฟก็เอามารายงานบอกคาสลีย์บอกเพื่อนๆว่าโหกูเครียดชิบเป่งเลยกูไม่อยากจะกดดันแบบนี้เลยกูชอบทำงานกับเยาวชนปั้นเด็กหรือว่าแข่งในทัวร์นาเมนต์ที่มันมีความกดดันน้อยมีสปอตไลท์ส่องน้อยกว่าทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่นั่นเองนะทีนี้เนี่ยก็ต้องรอดูว่าสุดท้ายแล้ว FA จะแต่งตั้งใครล่าสุดเนี่ยก็ตกเป็นข่าวกับแกรมพอตเตอร์เอ็ดดี้ฮาวแล้วก็อีกหนึ่งคนที่มาแรงแซงทางโค้งตอนนี้คือโทมัสทูเคิลอดีตกุนซือของเชลซีและบาเยิร์นมิวนิกนั่นเองนะจ๊ะโดยคาสลีย์เนี่ยนะก็จะมีหน้าที่คุมอังกฤษอีก2นัดนั่นคือในช่วงพฤศจิกายนที่จะเจอกับกรีซแล้วก็ไอร์แลนด์นั่นเองนะจ๊ะอ้าวอย่างที่นำเกริ่นไปข่าวเมื่อสักครู่นี้นะตัวเต็งตอนนี้เนี่ยนะสื่อจากเยอรมันรายงานทุกเจ้าเลยว่าโทมัสทูเคิลอดีตกุนซือของฐานอากาศขารักเชลซีเตรียมจะเข้ารับงานเป็นผู้จัดการทีมชาติอังกฤษซะงั้นเว้ยเขาบอกว่าเยอรมันอังกฤษเนี่ยนะพวกแกชัดเจนว่ามันมีขบเหลี่ยมกันอยู่เรื่องของขนบธรรมเนียมประเพณีหรือความแบบชาตินิยมอะไรแบบนี้เจ๊ดำก็แอบมองว่าถ้าเป็นทูเคิลจริง FA จะหาคำตอบอะไรมาตอบบรรดาแฟนบอลทีมชาติอังกฤษว่าทำไมถึงเลือกเฮดโค้ชเป็นคนเยอรมันนั่นเองนะโดยล่าสุดบิลสื่อเยอรมันเขาบอกว่าทูเคิลเนี่ยนะกำลังเจรจากับสมาคมฟุตบอลอังกฤษในการรับงานเป็นกุนซือทีมชาติอังกฤษแบบเต็มตัวหลังจากฟีฟ่าเดย์ครั้งถัดไปที่ลีคาสลีย์กุนซือรักษาการจะลงจากตำแหน่งกลับไปคุม U21 เหมือนเดิมเนี่ยนะบิลเพิ่มเติมด้วยบอกว่าตอนนี้ทูเคิลและเอเย่นของเขาเนี่ยกำลังพูดคุยในเรื่องของสัญญาเงื่อนไขรายละเอียดต่างๆนาในการทำงานกับ FA อยู่ว่าจะเอาหรือไม่เอาจะตกลงหรือเปล่านั่นเองนะโดยครั้งหนึ่งเนี่ยทูเคิลเคยให้สัมภาษณ์เมื่อ2ปีที่แล้วเขาบอกว่าเขาเนี่ยนะพร้อมพิจารณาทีมที่เหมาะสมกับการทำงานของเขานะแล้วก็ต้องเหมาะสมด้วยมีศักยภาพมีความเป็นไปได้ที่จะคว้าแชมป์และแข่งขันในระดับสูงได้ไม่สนเลยว่าเป็นสโมสรหรือจะเป็นทีมชาติถ้าเป็นทีมชาติเนี่ยก็ต้องมีศักยภาพพอที่จะไปลุยฟุตบอลโลกนะหรือว่ามีโอกาสคว้าแชมป์ฟุตบอลยูโรอะไรพวกนี้ซึ่งก็เข้าแก๊ปกับทีมชาติอังกฤษในตอนนี้เลยนั่นเองนะจ๊ะเอ้าแฟนทีมชาติอังกฤษรับได้หรือเปล่าสุดท้ายจะต้องตั้งคนเยอรมันมาเป็นเฮดโค้ชให้พวกแกอะไรแบบนี้ลองบอกหน่อยอ่ะมาดูกันที่เรื่องราวของ JK เยนคล็อปอดีตกุนซือ The Normal Man ของผู้วิปรีพี่มาหามตรงนั้นโซแกโพชิโซการที่เรารู้แชมป์เรื่องการนี้รู้แชมป์เก่ง10นั้นไปแป๊บเดียวแป๊บเล็กครับเราจะมีสามตัวตกกันจะจิตรู้ยิงสามตัว ลิเวอร์พูลนั่นเองนะจ๊ะที่ล่าสุดเนี่ยนะรับงานนะไปเป็นหัวหน้าฝ่ายฟุตบอลให้กับกลุ่มเรดบูลเหมือนที่ยำเซาซีฟังเมื่อวันก่อนนู้นเนี่ยนะแล้วก็มีเงื่อนไขว่าเฮ้ยถ้าเกิดมีทีมชาติเยอรมันติดต่อมาก็จะฉีกสัญญากับเรดบูลได้ไปรับงานคุมทัพอินซีเหล็กได้ล่าสุดโอลิเวอร์มินชลาฟเนี่ยนะผอ.กีฬาเรดบูลก็ยืนยันเงื่อนไขนี้ไม่อยู่ในสัญญาอย่าไปคิดเองเองอย่าไปพูดเองเลยนะเขาบอกว่าข่าวลือแบบนี้พูดออกมาเนี่ยเล่ากันไปเรื่อยไปเปื่อยเนี่ยเสียหายอะไรแบบนี้นั่นเองนะโดยสกายเยอรมนีเนี่ยรายงานมาก่อนนั้นเองว่าเฮ้ยคล็อปในวัย57 ปีเนี่ยจะรับงานกับเรดบูลในช่วง 1 มกราคม 2025 หรือว่าปีใหม่นี้ถูกไหมและมีเงื่อนไขเล็กๆว่าถ้าทีมชาติเยอรมันต้องการตัวเขาเรดบูลจะฉีกสัญญาให้แล้วปล่อยมาคุมเยอรมันมินชลาฟก็เลยให้สัมภาษณ์แบบนี้แล้วเขาบอกว่าโอ้ยพี่ JK เนี่ยไม่ได้มีเงื่อนไขย้ายออกไปไหนนะเราอยากทำงานกับเขาระยะยาวอยู่แล้วและตอนนี้พี่เยอรมันเนี่ยนะมียูเลนนาโกสมันเนี่ยโค้ชคนที่เก่งอยู่แล้วเราเนี่ยนะเคารพซึ่งกันและกันมีความสัมพันธ์ที่ดีมาตลอดเพราะนั้นเนี่ยอย่าไปพูดกันมั่วไปซั่วนะและไอ้เรื่องที่บอกว่าตกลงกับเรดบูลตั้งแต่ปี 2022 ตอนที่เขาทำงานกับลิเวอร์พูลอยู่อันนี้ก็มั่วไม่มีหลักฐานเลยเล่ากันไปเหมือนนิทานหลอกเด็กเลยเพราะนั้นเนี่ยนะลิเวอร์พูลกับคล็อปในปี 2022 เขาขยายสัญญากันไปแล้วจบอ้าวตามนี้ถือว่าเคลียร์2เรื่องที่แฟนๆถามเจ๊ดำมาเยอะใน inbox ว่าเจ๊มันมีเงื่อนไขนี้หรือเปล่ามันมีเงื่อนไขนั้นไหมมันมีข่าวว่าตกลงกับเรดบูลตอนที่ทำงานกับลิเวอร์พูลมินชลาผอ.กีฬาของเรดบูลยืนยันว่า2เรื่องนี้ไม่เป็นความจริงนะจ๊ะทีนี้มาดูกันที่โมซาลาห์ยักหน้ายักเอวกันหน่อยแล้วกันนะจ๊ะโดยโมซาลาห์เนี่ยนะเขาบอกว่าเดินทางกลับสู่อังกฤษเรียบร้อยหลังจากไปรับใช้ทีมชาติอียิปต์มาแล้วแต่เกมถัดไปเนี่ยต้องเจอกับมอริเตเนียนะจ๊ะและสนามของมอริเตเนียมันเป็นหญ้าเทียมทำให้โอกาสบาดเจ็บมันก็มีสูงนะฮอสซัมฮัสซันกุนซืออดีตระดับนักเตะตำนานของอียิปต์ที่คุมอียิปต์ตอนนี้ก็เลยเปิดเผยว่าอีนี่นายจ๋านะทางด้านของฮัทเนี่ยนะก็ปล่อยเลยบังโมอยากกลับสโมสรได้เลยนะยักหน้ายักเอวกลับไปได้เลยอีนี่ฮัทเข้าใจนะนักเตะไม่อยากเล่นหรอกสนามหญ้าเทียมโอกาสเจ็บมันมีสูงนะและพวกเขาเล่นหนักด้วยเกิดเจ็บขึ้นมาเนี่ยนะไม่มีเรื่องดีเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยนะโมซาลาห์บอกว่าขอกลับไม่เป็นไรกลับได้เลยอีนี่เข้าใจอ้าวตามนี้นะจ๊ะนั่นคือกุนซือของอียิปต์เขาบอกแล้วว่าส่งโมซาลาห์กลับเพราะไม่อยากให้ลูกทีมคนเก่งมีอาการบาดเจ็บติดตัวกลับไปที่สโมสรนั่นเองนะอ้าวตามนี้นะสำหรับหลายคนที่สงสัยและเป็นห่วงโมซาลาห์ไม่ต้องห่วงจ้ะโค้ชทีมชาติเขาเข้าใจเรื่องนี้เป็นอย่างดีนะเพราะก่อนหน้านี้นักเตะชื่อดังหลายต่อหลายคนนะยกตัวอย่างอาร์เซนอลมาร์ตินโอเดอร์การ์ดเนี่ยเจ็บกับนอร์เวย์นี่พักไปเป็นเดือนแล้วไม่หนำซ้ำล่าสุดบุคโยซาก้าสตาร์บอยของทีมก็เจ็บกระโผกกระเพกจากทีมชาติอังกฤษในเกมที่แพ้กรีซเช่นเดียวกันนั่นเองนะจ๊ะอ้าวทีนี้ไปดูกันที่1คนนะที่เนื้อหอมมาตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วนี่คือรูเบนอโมริมนะจ๊ะกุนซือหนุ่มวัย39 ขวบของสปอร์ติ้งลิสบอนทีมดังในโปรตุเกสซูเปอร์ลีกเนี่ยล่าสุดตกเป็นข่าวแล้วว่าพร้อมแล้วที่จะออกมาล่าความสำเร็จในยุโรปนะในช่วงจบฤดูกาลนี้นะหนึ่งคนที่ยกมือเชียร์นะคนบ้านเดียวกันอย่างอโมริมสุดใจให้ย้ายมาคุมทีมในอังกฤษนั่นคือบรูโน่เดอะยัวเฮ้ยแฟร์นันโฟคิงกัปตันทีมของแมนยูไนเต็ดและผู้เล่นตัวหลักของทีมชาติโปรตุเกสนั่นเองนะโดยบรูโน่เนี่ยเคยอยู่กับสปอร์ติ้งลิสบอนนะแล้วก็ย้ายมาอยู่กับยูไนเต็ดในช่วงเดือนมกราคมปี 2020 นั่นเองนะจ๊ะก็บอกถึงอโมริมแบบนี้นะกับสื่อบ้านเกิดในโปรตุเกสนะเขาบอกว่า โอ้ยนั่นน่ะพี่เบนเนี่ยนะคุมสปอร์ติ้งอะสปอร์ติ้งมันกลายเป็นทีมที่เล่นบอลดีที่สุดในยุโรปเลยก็ว่าได้ สม่ำเสมอมากเลยและแม่งสุดยอดเซ็นสัญญาผู้เล่นก็ดีขายตัวผู้เล่นก็ดีทำดีไปหมดเลยเตรียมตัวดีสุดๆเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเห็นอยู่แล้วนี่เห็นไหมว่าเขาเก่งแค่ไหนเนี่ยนะก่อนหน้านี้สปอร์ติ้งไม่มีแชมป์เลยตั้ง20 ปีตอนนี้อโมริมทำงานเนี่ยคว้าไปแล้ว2สมัยการทำงานก็ดีที่สเปนที่อังกฤษเนี่ยเขาพร้อมอยู่แล้วนะที่มาทำงานเพราะนั้นคุณภาพของเขาเนี่ยเหมาะสมกับลีกใหญ่ๆโอ้โหยิ่งพูดยิ่งยั่วนะสำหรับบรูโน่เดอะยัวซึ่งพูดแบบนี้ไม่รู้เป็นการเปิดทางหรือเปล่าว่าเฮ้ยพี่มาคุมเหอะยูไนเต็ดของโน่เนี่ยเดี๋ยวไอ้โลนก็ออกแล้วอะไรแบบนี้หรือเปล่าไม่รู้หรืออีกทางหนึ่งตอนนี้สื่ออังกฤษเขารับลูกเรื่องนี้เขาบอกว่าก่อนหน้านี้ไม่กี่วันเนี่ยฮูโก้เวียนาเนี่ยนะผอ.กีฬาของสปอร์ติ้งลิสบอนเพิ่งจะ confirm รับงานเป็นผอ.กีฬาให้แมนซิตี้ต่อจากซิกิเบกริสไตน์ที่จะอำลาตำแหน่งช่วงจบฤดูกาลนี้ก็เลยกลายเป็นว่าถ้ามีการตัดสินคดี 115 กระทงของซิตี้แล้วเกิดมันมีผลออกมาแล้วทีมย่ำแย่นู่นนี่นั่นเป๊ปอาจจะไม่ต่อสัญญาซิตี้แล้วก็อำลาทีมเช่นเดียวกับซิกิเลยกลายเป็นว่าอาจจะเปลี่ยนคู่เลยเอาเวียนามาทำผอ.กีฬาแล้วก็ดึงอโมริมมาคุมซิตี้ด้วยนั่นเองเอารอดูแล้วกันนะเขาบอกว่าความชัดเจนของรูเบนอโมริมอาจจะอยู่ในช่วงจบฤดูกาลนี้นั่นแหละนะซึ่งก่อนหน้านี้ช่วงต้นฤดูกาลถ้าจำมันได้เคยมาเจรจากับเวสต์แฮมยูไนเต็ดแล้วไม่ลงตัวก็เลยตกเป็นงานของคูเลนโลเปเตกีไปแทนนั่นเองนะก็กลับไปขอโทษแฟนๆสปอร์ติ้งยับเยินเหมือนกันสำหรับอโมริมในช่วงซีซั่นที่ผ่านมานะจ๊ะไปดูกันที่อดีตคนเคยรักเอริกเทนฮากอย่างเบนนี่แมคคาร์ธีนะจ๊ะอดีตศูนย์หน้าทีมชาติแอฟริกาใต้ที่เข้ามาเป็นโค้ชกองหน้าให้กับยูไนเต็ดช่วงสั้นๆและล่าสุดเมื่อต้นฤดูกาลที่ผ่านมาก็อำลาทีมไปนะเจ้าตัวก็ยังยืนยันนะว่าไอโลนของอาจารย์กุ๊กอย่างเอริกเทนฮากกุนซือหัวสวยของแมนยูไนเต็ดเนี่ยดีพอที่จะคุมแมนยูไนเต็ดและคนที่เหนือกว่าเทนฮากก็มีแค่คนเดียวซึ่งไม่ใช่พ่อใครนะนั่นคือเป๊ป กวาร์ดิโอล่านั่นเองนะโดยทางด้านของเบนนี่แมคคาร์ธีให้สัมภาษณ์กับซูเปอร์สปอร์ตแบบนี้นะเขาบอกว่า เบนว่าเป็นก็นึกไม่ออกนะว่าใครจะมาเข้าที่ทำงานยูไนเต็ดแทนพี่ฮาร์กเนี่ยนะนี่ยังจะเป็นหนึ่งในโค้ชที่ทำงานหนักมากโอ้โห detail จ๋าเลยแล้วนอนดึกตี 3ตี 4นู่นน่ะบางทีเนี่ยนะเขาเนี่ยทำงานแบบไม่รู้จักเหน็ดจากเหนื่อยเลยแล้วตอนนี้ถ้ามองไปในแคมป์ของยูไนเต็ดมันมีบางอย่างที่ไม่ถูกต้องอยู่บางคนก็ชอบบอกว่าโอ้ยเปลี่ยนโค้ชสิทางออกมันแบบนั้นถามว่าจะเอาใครมาแทนคนที่ดีกว่าพี่ฮาร์กเนี่ยก็คือเป๊ปซึ่งเป๊ปก็คงไม่ย้ายจากซิตี้มาคุมยูไนเต็ดหรอกหลังจากนี้ไปเนี่ยถ้าไปมองในตลาดโค้ชมีไม่กี่คนหรอกที่ดีกว่าเทนฮากถ้ามองแบบชัดเจนนะอันนี้ไม่ได้อวยพี่ฮาร์กนะที่พูดตรงไปตรงมาอ้าวแหมนอนตี 4เลยไอ้โลนมึงทำอะไรดึกดึกเดินเดินมึงไม่หลับไม่นอนมึงทำอะไรฮะแต่นอนตี 4ทีมเล่นได้แค่นี้กูว่ามึงนอน3 ทุ่มมึงรีบนอนเลยเช้ามาจะได้สมองปลอดโปร่งเอ้ยโลนไปต่อที่ลูกรักของเจ๊กันบ้างกันแล้วกันนะจ๊ะเจสซี่เดอะแดนเซอร์ลูกรักลินการ์ดบริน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 พองนะจ๊ะอดีตกองกลางทีมชาติอังกฤษของแมนยูไนเต็ดนะในวัย 31 ปีตอนนี้กลายเป็นขวัญใจของ FC โซไปเป็นที่เรียบร้อยในเคลีกนะจ๊ะเจ้าตัวก็เป็นนักเตะอะคาเดมี่ของยูไนเต็ดนะเนาะแล้วก็เติบโตขึ้นมารับใช้ธงรับใช้ทีมติดทีมชาติอังกฤษด้วยแต่ด้วยสไตล์การใช้ชีวิตนอกสนามรวมไปถึงปัญหาส่วนตัวเรื่องครอบครัวอะไรก็แล้วแต่ทำให้วูบเร็วมากในวัยแค่ 31 ปีต้องมาหากินอยู่ในเกาหลีใต้ใช่อย่างนั้นเจ้าตัวก็เปิดเผยแล้วว่าก่อนหน้านี้ผ่านมามันเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตเขาบ้างทำไมถึงว่างเว้นจากฟุตบอลไป 1 ปีเต็มหลังจากก่อนหน้านี้เคยเล่นให้กับฟอเรสต์ในปี 2022-2023 จบฤดูกาลนั้นยิงประตูไม่ได้เลย แล้วก็พักไป 1 ปีเต็มก่อนจะมาเซ็นสัญญากับ FC โซในช่วงกุมภาพันธ์ปี 2024 ที่ผ่านมานี่เองนะจ๊ะเมื่อต้นปีนะลินการ์ดก็เปิดเผยกับสื่ออย่างเดอะไทม์เขียนเอาไว้แบบนี้เขาบอกว่า เบื้องหลังของนักฟุตบอลทุกคนเนี่ยนะลินบอกเลยนะว่ามีหลายเรื่องที่ลินไม่อยากจะบอกให้สาธารณะรู้นะว่าไม่อยากให้ใครมารู้เรื่องส่วนตัวของลินก็อธิบายแบบนี้ก็แล้วกันนะลินมาที่เนี่ยเพราะลินอยากช่วยหลายต่อหลายคนให้มีปัญหาก่อนหน้านี้ให้มันจบสิ้นไปเรื่องส่วนตัวอะไรแบบนี้นะแล้วการที่รักษาการบาดเจ็บคือการพักผ่อนช่วงนั้นน่ะลินหมดสัญญาใช่ไหมแล้วย่าของลินเนี่ยนะคุณพาเมล่าลินการ์ดเนี่ยนะก็ป่วยหนักแล้วเธอคนที่เลี้ยงลินมาตั้งแต่เด็กในขณะเดียวกันแม่ของลินก็เป็นโรคซึมเศร้ามาเป็นอย่างเวลานานแล้วลินเลยตัดสินใจว่าลินต้องดูแลครอบครัวในตอนนั้นนะพาคุณย่าไปหาหมอพาแม่ไปบำบัดเนี่ยนะแล้วลินก็เลยคุยกับพระเจ้าแล้วก็เป็นเหมือนแผนการของพระเจ้าด้วยว่าเฮ้ยอย่าเพิ่งหาทีมใหม่ตอนนี้ดูแลครอบครัวดูแลบ้านให้ดีก่อนอะไรนะทีนี้ลินก็เลยมองว่าโอเคลินจะทำให้ดีที่สุดจนเมื่อพฤศจิกายนที่ผ่านมาเนี่ยนะคุณย่าเสียชีวิตลินก็เลยเลือกเส้นทางได้แต่ลินก็ยังเป็นห่วงคุณปู่เพราะคุณปู่ก็เครียดมากก็ถือว่าเป็นหนึ่งเรื่องที่ก่อนหน้านี้ไม่มีคนรู้เจ๊ดำก็ไม่รู้พวกแกก็ไม่รู้ล่าสุดเปิดเผยออกมาก็น่าเห็นใจสำหรับเจสซี่ลินการ์ดแต่ไอการใช้ชีวิตนอกสนามก่อนหน้านี้ที่มันเป็นประเด็นเรื่องบรีนเรื่องเที่ยวเรื่องใช้ชีวิตเสเพลไฮโซโก้เก๋อะไรเนี่ยก็เป็นเรื่องที่เราเห็นมาตลอดเพราะนั้นเรื่องนี้เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเจสซี่ลินการ์ดที่จะต้องผ่านไปได้ซึ่งเขาก็ผ่านมาได้แล้วตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าเจ้าตัวมีความสุขดีในเกาหลีใต้กับเคลีกกับทีม FC โซนั่นเองนะจะเอาโชคดีนะในเส้นทางของฟุตบอลเคลีกสำหรับเจสซี่เดอะแดนเซอร์ลูกรักลินการ์ดบรินบรินบรินบินพอง ไปดูกันที่เอเดอร์สันกันบ้างกันแล้วกันนะนายด่านทีมชาติบราซิลของเรือรบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะจ๊ะล่าสุดในวัย 31 ปีเจ้าตัวเกือบได้ย้ายไปเล่นในซาอุดิโปรลีกแล้วเมื่อตอนต้นฤดูกาลที่ผ่านมาแต่ก็เลือกจะอยู่กับซิตี้ต่อไปเจ้าตัวเลยกล้าพูดในตอนนี้ว่าเฮ้ยข้อเสนอที่มานี่หนักหน่วงมากนะเงินนี่เป็นฟ่อนๆเป็นก้อนๆเป็นตึกๆเป็นปึกๆอะไรแบบนี้เลยนะแต่สุดท้ายพอคุยกับเป๊ป กวาร์ดิโอล่าก็เลยถูกโน้มน้าวให้อยู่กับซิตี้ต่อไปนั่นเองนะโดยก่อนหน้านี้ตกเป็นข่าวกับอัลอิติฮัดแล้วก็อัลนาเซอร์ว่าจะดึงเอเดอร์สันไปเฝ้าเสาในซาอุดิโปรลีกนะจ๊ะแต่ก็ไม่เกิดขึ้นนะเอเดอร์สันสัมภาษณ์แบบนี้นะเขาบอกว่า เอบอกเลยมันมีข้อเสนอจริงนะเป็นข้อเสนอที่โคตรจะหนักหน่วงมากนะเงินเนี่ยนะเข้ามาเป็นก้อนๆแบบไม่ธรรมดาเลยนะแต่สุดท้ายเอก็เลยไปคุยกับพี่เป๊ปนะคุยกันแล้วคุยกันอีกเนี่ยนะเขาก็บอกกับเอว่าเฮ้ยเขาการันตีนะวิวัฒนาการของทีมความก้าวหน้ารูปแบบการเล่นหรือแชมป์ที่จะได้เพิ่มมาหลังจากนี้เนี่ยนะมันเลยทำให้เอเนี่ยตัดสินใจปฏิเสธซาอุไปและอยู่กับซิตี้ต่ออ้าวตามนี้แปลว่ามีจริงๆนะก่อนหน้านี้ก็ตกเป็นข่าวจะย้ายไม่ย้ายลือไม่ลืออะไรอย่างนี้ล่าสุดตอนนี้ไม่ย้ายก็เลยเปิดเผยได้ว่ามีข้อเสนอมาจริงๆแล้วเงินหนามากๆด้วยนะโดยเอเดอร์สันเนี่ยย้ายจากเบนฟิก้ามาอยู่กับซิตี้ปี 2017 โอ้แล้วก็ได้ทุกแชมป์ที่ควรจะได้นะจ๊ะพรีเมียร์ลีกเนี่ยพวกกดไป 6 สมัยแชมเปี้ยนส์ลีกอีก 1 สมัยนั้นนี่ยังไม่นับพวกคาราบาวคัพแล้วก็ FA คัพที่ก็ได้ด้วยนะสำหรับเอเดอร์สันนะจ๊ะไปดูหนึ่งเรื่องที่เกาหลีใต้นะจ๊ะนั่นคือเรื่องราวของคุณพ่อของซุนฮึงมินกัปตันเดอะโอป้าของท็อตแนมฮอตสเปอร์พรรคพลังประชารัฐและทีมชาติเกาหลีใต้เนี่ยนะนั่นคือซุนจุงวองนั่นเองนะจ๊ะล่าสุดศาลเกาหลีใต้ตัดสิน ลงโทษปรับเงินคุณพ่อของซนฮึงมินจำนวน 3 ล้านวอนนะจากความผิดข้อหาล่วงละเมิดทางร่างกายและจิตใจเด็กฝึกในอะคาเดมี่ของตัวเองนั่นเองซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยมันเป็นข่าวมาว่าเฮ้ยมีคุณพ่อนักเตะชื่อดังซึ่งก็รู้อยู่แล้วเป็นพ่อของซนฮึงมินนี่แหละก็คือซนวุงยองเนี่ยนะแล้วก็พี่ชายอย่างซนฮึงยุนด้วยก็กลายเป็น2คนที่ถูกลงโทษนั่นเองนะเขาบอกว่าต้องเข้าอบรมนะแล้วก็แก้ไขปัญหาเรื่องของการล่วงละเมิดเยาวชน 40 ชั่วโมงคำพิพากษาก็เกิดขึ้นเมื่อปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะเขาบอกว่ามีเด็กแล้วก็มีผู้ปกครองเนี่ยเข้าไปร้องเรียนความผิดของคุณพ่อซนฮึงมินไว้โดยผู้ปกครองเด็กรายหนึ่งเขาบอกว่าสตาฟโค้ชอะคาเดมี่ใช้เสาธงเนี่ยตีขาลูกชายเขาจนเกิดเป็นรอยฟกช้ำบริเวณต้นขานะไม่พอนั่นคือสั่งให้ลูกชายเขาวิ่งจากเส้นประตูเนี่ยไปถึงกลางสนามในเวลาแค่ 20 วิพอทำไม่สำเร็จเนี่ยนะก็โดนลงโทษนั่นเองนะซึ่งก่อนหน้านี้ซนวุงยองคุณพ่อของซนฮึงมินเนี่ยก็ยืนยันความบริสุทธิ์ของตัวเองมาตลอดนะแต่ก็ยอมรับว่าบางครั้งเนี่ยอาจจะต้องพิจารณาในการฝึกฝนฝึกซ้อมนักเตะเยาวชนใหม่เพราะบางครั้งเนี่ยนะการลงโทษหรืออะไรแบบนี้ในยุคปัจจุบันเนี่ยมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนแล้วไงไม่เหมือนยุคก่อนในเกาหลีมันตบกันเลยนะคือเล่นไม่ดีตบในยังมีภาพอยู่เลยนะสมัยก่อนถ่ายทอดสดในฟุตบอลคิงส์คัพหรือฟุตบอลควีนส์คัพในบ้านเราเนี่ยแต่ก่อนจะจำได้ตอนเด็กๆนะเล่นไม่ดีพักครึ่งเดินมาโค้ชแม่งตบก่อนเข้าห้องแต่งตัวอะไรแบบนี้มีนะนั่นกลายเป็นว่าครั้งนี้เนี่ยนะเจ้าตัวก็ยอมรับแล้วก็กล่าวขอโทษต่อผู้ปกครองของเด็กที่เขาล่วงละเมิดทางร่างกายไปหรือว่าไปตีไปทุบอะไรแบบนี้นั่นเองนะจ๊ะอ้าวตามนี้นะก็ถือว่าเป็นหนึ่งเรื่องที่มันเกิดขึ้นต่างยุคต่างสมัยความรุนแรงมันก็ต่างกันความเข้าใจมันก็ต่างกันนั่นเองนะจ๊ะหนึ่งคนนะที่กำลังจะได้รับผลกระทบจากการลงเล่นที่ติดต่อกันมาอย่างยาวนานนั่นคือลามีนเด็กยะลายามาลเนี่ยจากล่าสุดบาซ่าเองก็โล่งใจว่าเฮ้ยอาการบาดเจ็บของยามาลเนี่ยที่กลับจากทีมชาติสเปนมาเนี่ยมาสู่สโมสรเนี่ยไม่ได้หนักมากเจ้าตัวเนี่ยนะโดนปะทะหนักมากจากผู้เล่นที่เห็นมาแต่ไกลของทีมชาติเดนมาร์กนะจ๊ะสุดท้ายก็โดนเปลี่ยนตัวออกช่วงท้ายเกมแล้วก็กระโผลกกระเผลกในวัย 17 ขวบเนี่ยบาซ่าเองก็ติดตามอาการบาดเจ็บอย่างต่อเนื่องสุดท้ายแคมป์ทีมชาติสเปนก็ส่งตัวของยามาลเนี่ยกลับสู่สโมสรแล้วก็ตรวจเช็คกันเรียบร้อยบอกว่าเฮ้ยไม่มีปัญหาอะไรแค่ฟกช้ำดำเขียวนิดหน่อยนะก็จะฟิตพอเจอกับเซบีปูเซบีย่าในสุดสัปดาห์นี้นะแล้วก็จะไปเจอกับบาร์มินิกและเรอัลมาดริดหลังจากนั้นนั่นเองสำหรับลามีนเด็กยะลายามาลนั่นเองนะจ๊ะหายห่วงได้แฟนๆบาซ่าทีนี้ไปดูหนึ่งคนนะที่ออกมาเลือกว่าใครตอนนี้เป็นผู้เล่นที่มีพรสวรรค์สูงที่สุดในโลกและเก่งที่สุดในโลกในตอนนี้เนี่ยนะนั่นก็คือจามาลมูเซล่านะจ๊ะตัวรุกทีมชาติเยอรมันของพี่เสือบาเยิร์นมิวนิกให้เลือกระหว่างวินิซิอุสจูเนียร์กับลามีนยามาลเนี่ยเขาเลือกใครโดยทางด้านของมูเซล่าก็ตอบสั้นๆบอกวินนี่สิใช่เลยตอนนี้วินนี่เก่งกว่าแต่สำหรับลามีนยามาลเนี่ยขออีก 2-3 ปีน้องมันก็จะเก่งขึ้นมามากแน่ๆทีนี้เนี่ยนะพอเลือกวินิซิอุสกับฟิลโฟเดนซึ่งเป็นอดีตเยาวชนทีมชาติอังกฤษด้วยกันกับมูเซล่าเนี่ยเจ้าตัวก็ตอบเลยว่าเฮ้ยก็ยังเลือกวินิซิอุสจูเนียร์อยู่ดีนะจ๊ะอ้าวตามนี้นั่นคือเกมนะ Quick Fire Question ที่นักข่าวก็ไปถามทางด้านของมูเซล่าปุ๊บ ปุ๊บสุดท้ายออกมาเป็นวินิซิอุสจูเนียร์นะจ๊ะซึ่งถ้ามองจากผลงานของวินนี่แล้วเนี่ยนะ 9 เกมแรกของลาลิก้าเนี่ยเจ้าตัวยิงไป 4 ประตูกับอีก 4 แอสซิสต์ก็ถือว่าฟอร์มต่อเนื่องร้อนแรงมาหลายปีแล้วนะ แล้วก็มีลุ้นบัลลงดอร์ปีนี้ด้วยจ้ะทีนี้ไปดูเรื่องนึงที่จะนำอ่านแล้วก็เฮ้ยแปลมาแล้วอยากจะมาเล่าให้ฟังนั่นคือเรื่องของทิจานี่เรนเดอร์สนะจ๊ะมิดฟิลด์ทีมชาติเนเธอร์แลนด์ของ AC มิลานเนี่ยนะมีครั้งหนึ่งเจ้าตัวเคยปฏิเสธทีมดังอย่างบาร์เซโลนามาแล้วนะในยุคที่ชาบี เอร์นันเดสคุมทีมอยู่นะจ๊ะ โดยเรื่องนี้เจ้าตัวไม่ได้พูดเองนะ เป็นพ่อของเขาอย่างมาร์ตินเรนเดอร์ให้สัมภาษณ์กับสื่อในบ้านเกิดที่เนเธอร์แลนด์บอกว่าเขาเป็นคนช่วยลูกชายคิดแล้วก็ปฏิเสธบาร์ซ่า เพราะตอนนั้นเนี่ยนะบาร์ซ่าอยากได้ผู้เล่นที่เข้าไปแทนที่เซกิบุสเกตแต่ลูกชายของเขาทิจานี่เนี่ยไม่ใช่ผู้เล่นสไตล์นั้นเลยนะ ปัจจุบันอยู่กับมิลานเนี่ยก็เป็นตัวหลักเลยเล่นไป 59 นัดแล้วยิงไป 4 ประตู 6 แอสซิสต์ส่วนกับทีมชาติเนเธอร์แลนด์ก็เป็นตัวหลักเช่นเดียวกันนะทางด้านของมาร์ตินเรนเดอร์ให้สัมภาษณ์แบบนี้ว่าโอ้ยพ่อเนี่ยนะเป็นคนแนะนำให้ไอ้ทิศเนี่ยนะมันปฏิเสธบาร์ซ่าเพราะไอ้ทิศเนี่ยโอ้มีหลายทีมติดต่อมันนะทั้งในอังกฤษอิตาลีสเปนกับบาร์ซ่าเนี่ยติดต่อมาหาพ่อโดยตรงเลยพ่อได้คุยกับเดโก้ด้วยนะพ่อต้องมาคิดเอ๊ะมึงมิจฉาชีพหรือเปล่ามึงจะหลอกกูไปเป็นบอสเปิดแม่ขงแม่ขายหรือเปล่าพ่อก็เลยมานั่งคิด ไม่เอาไม่เหมาะหรอกบาร์ซ่าอยากได้ตัวแทนเซกี้บุสเกตซึ่งไอ้ทิศเนี่ยมันไม่ได้เล่นสไตล์นั้นเพราะนั้นเนี่ยถ้าย้ายไปสงสัยนั่งสำรองตูดด้านนั่นแหละแล้วอาจจะล้มเหลวได้พ่อก็เลยบอกไอ้ทิศว่าเองอย่าไปย้ายไปบาร์ซ่าเองย้ายไปที่อื่นมันก็เลยเลือกมิลานแล้วก็เลยกลายเป็นตัวหลักอยู่ตอนนี้อ่ะก็ถือว่าเป็นหนึ่งการตัดสินใจที่ดีที่สุดครั้งหนึ่งของนักฟุตบอลคนหนึ่งเลยนะไม่ได้แปลว่าบาร์ซ่าไม่ดีแต่พ่อลูกคู่นี้ตระกูลเรนเดอร์เขารู้ดีว่าเอ้ยลูกเขาเหมาะกับทีมไหนสไตล์ไหนที่ลูกเขาเป็นไม่เหมาะกับบาร์ซ่าก็เลือกทีมอื่นและตอนนี้ก็กลายเป็นตัวหลักของมิลานไปเรียบร้อยนะจ๊ะไปดูอีกหนึ่งคนนะจ๊ะที่จะอายุครบ 38 ในช่วงซัมเมอร์หน้าเนี่ยนะนั่นคือเปโดรโรดริเกสนะจ๊ะอดีตปีกทีมชาติสเปนนะที่เล่นอยู่กับลาซิโออินซีฟ้าขาวแห่งกรุงโรมตอนนี้เนี่ยนะล่าสุดคอริเอเล่เดโรสปอร์ตสื่ออิตาเลียนเขารายงานว่าลาซิโอเตรียมขยายสัญญากับเปโดรจนถึงปี 2026 เลยนั่นจะทำให้เจ้าตัวอยู่กับทีมนี้ไปจนถึงอายุ 39 ขวบเลยโดยก่อนหน้านี้เนี่ยอยู่กับบาร์ซ่าก็เป็นเด็กฝึกแล้วก็ประสบความสำเร็จเยอะแยะมากย้ายไปอยู่เชลซี 5 ปีมาอยู่อิตาลีในกับโรม่าตอนนั้นเนี่ย1ปีในปี 2020-2021 หลังจากนั้นก็มาอยู่กับลาซิโอและเตรียมจะขยายสัญญากับลาซิโอไปอีกด้วยนั่นเองนะจ๊ะโดยฤดูกาลนี้เนี่ยนะลงเล่นไปเนี่ยยิง 2 จ่าย 2 แล้วก็ยังแก่แต่ว่าเก๋าอยู่นะก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับเปโดรที่จะได้เล่นต่อกับลาซิโอถึงอายุ 39 หรือปี 2026 เลยนะอ่ะทีนี้ไปกันที่เวสลีย์สไนเดอร์กันบ้างแล้วกันนะจ๊ะอดีตเจ้าของรางวัลบัลลงดอร์ปี 2010 หรือ ไม่ใช่อย่างนั้นเกือบได้ปีนั้นสุดท้ายปีนั้นก็ไม่ได้ไปนะจ๊ะปัจจุบันในวัย 40 ปีแขวนสตั๊ดไปตอนนี้อ้วนตุ้ยเลยนะเขาบอกเขามีความสุขมากกับชีวิตก่อนหน้านี้รวมถึงปัจจุบันด้วยแต่ถ้าเกิดคนจะเปรียบเทียบเขากับเลโอเนลเมสซี่และคริสเตียโนโรนัลโดเนี่ยเปรียบได้เลยเพราะเขาเองเนี่ยมีความสามารถพอเขามั่นใจว่าจะก้าวไปถึงจุด greatest of all time หรือว่า GOAT เหมือนที่เมสซี่และโรนัลโดทำได้เป็นว่าเขาเลือกชีวิตแบบนี้เขามีความสุขมากกว่านั่นเองนะโดยก่อนหน้านี้เจ้าตัวเนี่ยประสบความสำเร็จสูงมากกับทุกทีมที่ไปเล่นโดยเฉพาะฤดูกาล 2009-2010 ภายใต้การทำงานกับโจเซ่มูรินโญ่ The Special One ที่อินเตอร์มิลานคว้าทริปเปิลแชมป์ได้เนี่ยถือว่าสุดยอดมากนะพาเนเธอร์แลนด์เข้าไปชิงชนะเลิศฟุตบอลโลก 2010 แต่ก็แพ้กับสเปนไปเนี่ยนะเจ้าตัวให้สัมภาษณ์แบบนี้กับจาลูก้าดิมาซิโอผู้สื่อข่าวดังของ Sky Sport อิตาเลียเขาบอกว่า เดอร์บอกเลยนะถ้าเดอร์จะเป็นเหมือนเมสซี่หรือโรนัลโดเหรอโอ้ยไม่ยากเป็นได้แต่เดอร์ไม่อยากเป็นนะเพราะเดอร์มีความสุขกับชีวิตอยู่แล้วเพราะอะไรก่อนนั้นเนี่ยโอ้โหตอนเป็นนักบอลอาชีพเนี่ยนะต้องมุ่งมั่นมีระเบียบวินัยกินนั่นไม่ได้กินนี่ไม่ได้เที่ยวไม่ได้จิบไวน์จิบเบียร์จิบเหล้าก็ไม่ได้แต่ตอนนี้นะมื้อเย็นเนี่ยเดอร์จะกินไวน์สักกี่แก้วก็ได้แต่กับเมสซี่โรนัลโดสองคนนั้นเขาแตกต่างไปเขาเสียสละเยอะแยะพวกพี่ก็เห็นแล้วนี่ว่ากว่าจะมาถึงวันนี้ได้เขาเสียอะไรไปบ้างแต่กลายเป็นว่านี่คือเรื่องที่ดีสำหรับเดอร์นะหน้าที่การงานของเดอร์ก่อนหน้านี้ก็เห็นแล้วนี่ว่ามันโอเคแต่พอเดอร์เลิกเล่นเดอร์ก็มีความสุขดีก็ถือว่าตอบโจทย์ในชีวิตตัวเองชัดเจนไม่ได้อยากเล่นถึงอายุ39 40 แล้วก็มีความสุขกับผลงานของตัวเองที่ผ่านมาด้วยนั่นเองนะจ๊ะสำหรับเวสลีย์ สไนเดอร์อดีต playmaker ทีมชาติเนเธอร์แลนด์รายนี้นะปิดท้ายที่วอลคิงส์คัพกันหน่อยพวกแกนะวันชิงถ้วยพระราชทานเย็นนี้ค่ำนี้2ทุ่มตรงนะทีมชาติไทยจะเจอกับซีแพรบซีเรียนะจ๊ะที่สนามตินสุรานนท์ที่สงขลานั่นเองนะแต่มันมีอาถรรพ์พวกแกเขาบอกว่า Kings Cup ก่อนหน้านี้เนี่ยนะ8ครั้งที่ไม่ได้เตะที่กรุงเทพมาเตะที่ต่างจังหวัดเนี่ยนะจะเป็นจังหวัดไหนก็ตามที่จัดแล้วเราเป็นเจ้าภาพแล้วไม่ได้เตะที่กทมเนี่ยไทยไม่เคยคว้าแชมป์ได้เลยซึ่งก็ต้องรอดูสุดท้ายว่าอาถรรพ์ครั้งนี้จะหายไปหรือเปล่านะล่าสุดมาดามแป้งคุณนวลพรรณล่ำซำนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยเนี่ยนะก็ยอมรับเกมนี้ยากมากแต่ยังหวังว่าผู้เล่นทุกคนสตาฟโค้ชทีมงานของมาซาทาอิชิจะพร้อมลุยเพื่อแฟนบอลที่จะเข้าไปเชียร์อยากให้แฟนบอลเข้ามาเชียร์กันเยอะๆและทางบ้านก็ส่งกำลังใจให้ทัพช้างศึกด้วยเพราะว่าจะได้คว้าแชมป์แรกที่ต่างจังหวัดได้สักทีนั่นเองนะโดยมาดามแป้งให้สัมภาษณ์แบบนี้ก็บอกว่าก็แป้งบอกเลยนะคะว่าเราผ่านเกมที่ไม่ง่ายเลยกับฟิลิปปินส์มาแล้วนะคะ แป้งว่าการเจอกับซีแพลบ ซีเรียเนี่ยนะคะยากกว่าค่ะถ้าจำกันได้ซีเรียเนี่ยมีระดับโลกสูงกว่าไทยและเกือบไปเล่นบอลโลก 2018 มาแล้วนะคะผู้เล่นหลายคนก็อยู่ในยุโรปด้วยนะคะแต่แป้งมั่นใจค่ะสตาฟโค้ชนักเตะรวมไปถึงโค้ชอิชิเนี่ยนะคะจะทำได้ดีที่สุดเราสู้ได้ค่ะเรามีพลังเชียร์จากแฟนบอลกว่า 25,000 คนในสนามด้วยนะคะสนับสนุนเราอยู่ด้านหลังนะคะเราเนี่ยคว้าแชมป์คิงส์คัพมา 15 ครั้งแล้วนะคะแต่ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะคะทุกครั้งเนี่ยเราคว้าที่กรุงเทพหมดเลยนะคะการมาเล่นที่ต่างจังหวัดเหมือนเป็นอาถรรพ์เพราะนั้นน่ะแป้งมองว่าแง่มุมดีๆก็มีนะคะกระแสความนิยมการท่องเที่ยวอะไรแบบนี้ที่เกิดความคึกคักที่สงขลานะคะแป้งหวังว่าเราจะลบอาถรรพ์นี้ได้นะคะและคว้าแชมป์คิงส์คัพที่เรารอคอยมา 7 ปีได้สำเร็จและรวมไปถึงคว้าแชมป์คิงส์คัพที่ต่างจังหวัดได้ครั้งแรกที่สงขลาคืนนี้นะคะ รอดูนะคืนนี้เจ๊ดำจะไปที่สนามตินสุรานนท์ด้วยนะจ๊ะไปเจอกันได้นะ Kings Cup นะจ๊ะเนี่ยเดี๋ยวเนี่ยเรื่องเล่าเซ้าซี้ on 9โมงใช่ไหมฉันขึ้นเครื่องตอน 10โมงกว่าเพราะนั้นใครอยู่สงขลาไปเจอกันได้ที่สนามตินสุรานนท์ไปลุ้นทัพช้างศึกทีมชาติไทยของเราเป็นช้างศึกสายเลือดใหม่ซะด้วยนะที่ชนะฟิลิปปินส์รอบรองมา 3-1 แบบสุดมันเนี่ยนะจะมาชิงกับซีเรียคืนนี้2ทุ่มใครอยู่สงขลาเจอกันใครอยู่กรุงเทพหรืออยู่จังหวัดอื่นเนี่ยนะดูถ่ายทอดสดผ่านได้เลยนะทางไทยรัฐทีวีช่อง 32 นะจ๊ะหรือสะดวกสตรีมมิ่งก็ช่องทางของช้างศึก Official แล้วก็ FA Thailand นั่นเองนะจ๊ะไทยแลนด์ปูนปูนช้างศึกสู้ไม่ถอยคอบอลคอช้างคอเดียวกัน และนี่คือทั้งหมดของเรื่องเล่าเซ้าซี้ในเช้าวันจันทร์เริ่มต้นสัปดาห์ใหม่ด้วยวันหยุด long weekend แบบนี้ขอให้พวกแกมีความสุขมากๆนะจ๊ะใครที่จะเริ่มอะไรใหม่ๆก็ขอให้ตั้งใจมุ่งมั่นและขอให้ทำให้สำเร็จส่วนใครที่พักผ่อนอยู่ขอให้พักผ่อนชาร์จแบตให้เต็มเหนียวเต็มที่แล้วก็กลับมาลุยชีวิตกันต่อในวันอังคารวันพรุ่งนี้วันเริ่มงานกันแล้วกันนะจ๊ะขอพระเจ้าอวยพรทุกคนนะเย็นนี้รอติดตาม6 โมงเย็นนะจ๊ะฝากไว้ด้วยกับเจ๊ดำทอล์คคุยทุกเรื่องกับคนที่อยากคุยกับซันนี่สุวรรณเมธานนท์ใช่จ้ะฟังไม่ผิดนะจ๊ะซันนี่สุวรรณเมธานนท์ออกเจ๊ดำทอล์กเย็นนี้6 โมงเย็นรอชมรอแชร์ให้เจ๊ดำด้วยนะส่วนเรื่องเล่าเซ้าซี้พรุ่งนี้ขอพักวันหนึ่งเพราะอยู่สงขลากลับมาเจออีกทีวันพุธนะจ๊ะ ไปเว้ย